คือผมเนี่ยนะครับไปโบสถ์มาตั้งแต่เล็กๆ แต่สิ่งที่ผมลืมไม่ได้ก็คือปี 1962 ซึ่งเป็นปีที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตผม ตอนนั้นผมอายุ 19 ครับ เพราะว่าชีวิตผมสิ่งที่ผมทำทุกอย่างเนี่ยล้มเหลวหมด ตอนนั้นเนี่ยผมมีความหวังเหลืออยู่อันเดียว ตอนนั้นเนี่ยผมสอบเพื่อที่จะเข้าไปเป็นทหารอาชีพ จริงๆผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรทางด้านร่างกายของผม เพราะฉะนั้นผมก็ไม่เคยคิดว่าผมจะไม่ผ่านเรื่องสมรรถภาพร่างกายและสุขภาพร่างกาย ทางด้านทหารเนี่ยเขาก็โทรมาบอกให้ผมเนี่ยไปที่ ศูนย์ตรวจที่เมืองเทกู ให้ผมไปตรวจร่างกายก่อน เขาก็ให้เราเนี่ยนะครับไปตรวจทั้งด้านในด้านนอกทุกอย่างให้เรียบร้อย และสุดท้ายเนี่ยมันจะมีขั้นตอนการตรวจ ฟัน ตอนที่ผมไปถึงที่ช่องตรวจฟันเนี่ยคือหมอเขาก็เซ็นอะไรบางอย่างไว้ แต่ผมไม่รู้ว่าเซ็นว่าอะไรมันแตกต่างจากคนอื่น ตอนนั้นเนี่ยฟันผมข้างหน้ามันบิ่นเล็กน้อย ผมก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นปัญหา ผมเดินออกมา แล้วผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะเขียนสิ่งที่เขียนลงไปในบัตรของผมกับของเพื่อนคนข้างๆเนี่ยแตกต่างกัน ผมก็ถามกับเขาว่าลองเปิดปากดูซิ แล้วผมก็ดูปากก็เห็นปกติดี ผมก็เลยรู้ว่าอ๋อของผมเนี่ย ไม่ผ่านนี่ ผมก็เลยกลับเข้าไปหาหมอทหารคนนั้น ผมจริงๆไม่ได้ฟันหักอะไรมากแค่บิ่นนิดเดียว ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรมากมาย ผมก็ถามกับคุณหมอทหารคนนี้ว่าช่วยผมได้ไหม เขาบอกไม่ได้ ทำไมเธอต้องรีบเข้ามาเป็นทหารเร็วนักล่ะ เดี๋ยวก็มีใบเรียกตัวแล้วไม่เป็นไรหรอก ผมก็บอกว่า ผมก็ขอร้องเขาครับ อย่างจริงจังมาก แล้วเขาอยู่ดีๆเขาก็ทำหน้าจริงจังมาก แล้วเขาก็บอกว่า ต่อให้ผมเขียนใบลาออก แล้วเขียนเพื่อให้ทำให้คุณเนี่ยก็คุณก็ไม่ผ่านหรอก ถ้าหากว่าเป็นฟันข้างในเนี่ยฉันยังพอได้ ให้ได้ แต่ฟันหน้าฉันจะอนุญาตให้ได้อย่างไร ผมคิดว่ามันไม่ได้หักอะไรมากมาย คือมันบิ่นนิดเดียวคิดว่าไม่เป็นไร ตอนนั้นเนี่ยนะครับผมรู้สึกยากลำบากมากๆเลยรู้สึกเหมือนความหวังสุดท้ายของผมมันพังทลาย ตั้งแต่ตอนนั้นผมได้รู้ว่าสิ่งที่ผมทำมาทุกอย่างเนี่ยมันล้มเหลวแล้วผมเริ่มรู้ว่าถ้าผมติดตามความคิดของผมไปผมจะล้มเหลวและพังพินาศ นั่นก็คือเดือนพฤษภาปี 1962 พฤษภามิถุนายนกรกฎาสิงหาแล้วก็กันยาตุลา ตอนนั้นผมรู้สึกเหมือนเป็นนักปรัชญายังไงไม่รู้ คือผมเริ่มคิดอะไรมากมายในชีวิตของผม แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมยังมีคำถามอยู่เรื่อยๆ คือทำไมทุกคนคนอื่นเขาทำได้หมดเลยอะแต่ผมทำมาทำไม่ได้ล่ะ คุณลุงของผมเนี่ยนะครับได้เคยไปร่วมงาน ร่วมรบนะครับที่การรบแปซิฟิก แล้วเขาก็ไปอยู่ที่ นิกิโจที่ ญี่ปุ่น แล้วเขาเนี่ยนะครับก็เรียกให้ผมเนี่ยไป หาเขา เหมือนผมแล้วผมก็วางแผนว่าผมจะไปหาลุงเพื่อที่จะไปทำงานทางด้านเหมือนคล้ายๆงานช่างไม้อะนะครับ แต่ตอนนั้นความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีกับญี่ปุ่นมันก็ไม่ได้ดีมากคือไปมาหาสู่กันไม่ได้ง่าย ก็เลยวางแผนที่จะไปทางเรือแอบเข้าไปแต่ตอนนั้นแผนการทุกอย่างมันล้มเหลวหมดเลยไม่ได้ แล้วผมก็คิดในใจทำไมผมมาทำไม่ได้ล่ะ ทำไมคนอื่นๆทุกคนน่ะเขาทำได้หมดแต่ผมทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องเลยพระเจ้าทำไมอะครับทำไมผมจึงเป็นอย่างนี้ ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ ตอนนั้นสิ่งที่มันมีอยู่เหลืออยู่ในใจของผมก็คือ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำลงไปตามความคิดของผมมันไม่มีอะไรเลย ผมได้รู้ความจริงว่าเมื่อผมติดตามความคิดของผมไปมันไม่ได้เรื่องอะไรเลย หลังจากนั้นตอนเดือนตุลาผมเองมีโอกาสได้รับความรอดได้รับการชำระบาปอย่างชัดเจน โดยผ่านทางพระคำของพระเจ้า ผมใช้ชีวิตอยู่กับพระองค์นะครับในปี 1963 เนี่ยผมก็จบจากโรงเรียนมิชชันนารี แล้วก็ไปถูกส่งไปที่อับกกตง มาคิดดูตอนนี้ช่วงเวลานั้นมันดีมากเลยนะครับ ตอนที่ผมไปที่หมู่บ้านนั้นเนี่ยผมก็ถืออาหารสำหรับ 2-3 วันไปด้วย และผมไปอยู่ที่นั่นประมาณ 9 เดือน ตอนนั้นตอนที่ผมเข้าไปที่หมู่บ้านนั้นเนี่ย ก็เป็นช่วงที่ฝน หน้าฝน ปกติแล้วที่เกาหลีเนี่ยหลังจากที่เขาเก็บข้าวสาลีหมดแล้วเนี่ย ข้าวบาเล่หมดแล้วเนี่ยก็จะ ต้องเป็นฤดูฝน แต่ปีนั้นเนี่ยมาค่อนข้างเร็วหน่อยทำให้ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวหมดแต่ว่าฝนตกก่อน แล้วเป็นที่ที่ยากจนมากๆเลย พวกเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะตัดเอาส่วนของข้าวบาเล่ตรงนั้นออกมา และหลังจากนั้นก็เอาไป จุดไฟนะครับเอาไปตากแห้งกับไฟเสร็จแล้วก็เอาไปเหมือนกับเขาก็จะทำการต้นข้าวบาเล่อะไรพวกนี้นะครับแล้วใช้ชีวิตกันยากลำบากมาก และสิ่งที่ผม ลืมไม่ได้เลยทั้งชีวิตก็คือตอนที่ผมอยู่ที่นั่น9เดือน ผมได้รู้ได้เห็นได้เรียนรู้อย่างชัดเจนว่าพระเจ้าเลี้ยงผมยังไงคอยดูแลผมยังไง หลังจากที่อยู่ที่นั่นประมาณ9เดือนเนี่ยผมก็ได้ถูกย้ายไปได้ย้ายไปที่หมู่บ้านหนึ่งชื่อชังพลี ก่อนที่ผมจะออกจากที่หมู่บ้านนั้นจะไปชังพลีเนี่ยผมก็รู้สึกขอบคุณมากเลย ถ้าผมคิดว่าถ้าผมอยู่ที่นี่แล้วผมคงจะอดตายผมคงอยู่หมู่บ้านนั้นไม่ได้ แต่ในระหว่างที่ผมเนี่ยอยู่ที่นั่นประมาณ9เดือนเนี่ยครับพระเจ้ากับผมเนี่ยได้ใกล้ชิดขึ้นมากๆเลย ครั้งหนึ่งเป็นตอนที่ผมกำลังอ่านพระคัมภีร์ ตอนนั้นเนี่ย ผมหิวมากๆเลย แต่ตอนที่ผมอ่านพระคัมภีร์ในวันนั้นผมก็มีจิตใจขึ้นมาว่าพระเจ้าจะต้องให้อาหารกับผมเยอะมากๆกว่านี้ ผมก็เริ่มคิดในใจว่าเอ๊ะ ทำไม มันมีจิตใจแบบนั้นนะ แต่พักหนึ่ง มีคนคนหนึ่งก็มา ผมก็บอกอ๋อเชิญเข้ามาครับก็มีคนชายหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยที่ไม่รู้จัก มา แล้วเป็นคนเขาบอกว่าเขาเนี่ย มาจากหมู่บ้านข้างๆแล้วก็บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าก๊กปุ่นอยู่ที่หมู่บ้านนั้นแล้วพี่ชายของเขาเนี่ยได้ไปเป็นทหาร แล้วพอไปเป็นทหารเนี่ยก็ขับรถอยู่ตอนกลางคืนแล้วเผลอพลาดท่าแล้วล่วงลงหน้าผา และทางทหารที่นั่นเนี่ยเขาก็ได้นำเอาศพเนี่ยใส่โลงแล้วก็เอากลับมาที่หมู่บ้าน แต่เมื่อตอนที่ พวกทหารนำเอาหีบศพอันนี้จะเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยคนในหมู่บ้านเนี่ยก็บล็อกไม่ให้เข้ามาในหมู่บ้าน เมื่อเข้ามาไม่ได้ ก็บอกว่า นี่เป็นคนที่หมู่บ้านนี้นะ แต่คนที่หมู่บ้านก็บอกว่ารู้ว่าเป็นคนในหมู่บ้านแต่คนตายเข้ามาในหมู่บ้านเราไม่ได้ได้แค่คนที่มีชีวิต หลังจากนั้นพวกทหารก็เลยเอาหีบศพนั้นวางไว้ที่ใต้ต้นไม้หน้าหมู่บ้าน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนที่นั่นเนี่ยเขาก็คิดว่าพวกเราเนี่ยก็ไม่เคยจัดงานศพ จากข้างนอกแบบนี้ก็ไม่รู้ทำยังไงดี คือคนที่หมู่บ้าน ชนบทเนี่ยนะครับจะคิด ว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องยากมาก แล้วศพก็เริ่มเน่าไปทีละวันสองวันแล้ว พวกคนในหมู่บ้านผู้ใหญ่เหล่านั้นพยายามคุยแต่ ไม่รู้จะทำยังไง ก็ได้ยินว่าเอ้ยมีผู้เผยแพร่เนี่ยคนหนึ่งอยู่หมู่บ้านข้างๆ เฮ้ยงั้นลองไปหาเขากันก็เลยมาหาผม หลังจากนั้นผม ได้ไป ที่หมู่บ้านนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งแรกเลยที่ผมเห็นคือ โต๊ะอาหาร พระเจ้า ตอนนั้นเนี่ยคนได้จัดเตรียมอาหารไว้เยอะมากและบอกว่าให้พวกเรากิน และให้พวกเราเป็นคนนำงานศพนั้น ผมเนี่ยนะครับได้จัดงานนมัสการงานศพตอนนั้นเนี่ย5 ครั้ง และแต่ละครั้งเนี่ยก็สอนพระคำประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นสุดท้ายก็ฝังลงไปในดินแล้วอธิษฐาน แล้วก็เอาดินมาคลุม แล้วหลังจากนั้นก็รับประทานอาหารเย็น ตอนนั้นคิดในใจว่าอ๋อพระเจ้าอยากให้ผมได้กินในวันนี้ ครั้งหนึ่งผมกำลังเดินอยู่ที่ ภูเขา นะครับขอโทษที่ต้องพูดอย่างนี้แต่ตอนนั้นผมก็ปวดปัสสาวะมากเลย เพราะบนภูเขาไม่มีห้องน้ำนะครับ แล้วผมก็เลยลงมาข้างล่างนิดหนึ่ง แล้วผมก็กำลังจะไปที่นั่นก็เห็นสตรอเบอรี่ภูเขาเนี่ยเยอะมากๆตรงนั้น ผมเนี่ยนะครับทุกครั้งที่เผยแพร่ข่าวประเสริฐมันก็มีทั้งความยากลำบากแต่เห็นว่าพระเจ้าช่วยในแต่ละครั้งยังไง ตั้งแต่ปี 1968 หลังจากผมปลดจากทหารผมได้ไปที่คิมชอนเพื่อไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐ ตอนนั้นผมมีเงินประมาณ 3,500 วอน ก็ประมาณ 100 กว่าบาท ตอนนั้นผมออกเพิ่งปลดจากทหาร ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นค่าบ้านเนี่ยมันสูงเท่าไหร่ยังไง ผมก็แค่คิดว่าอ๋อเงินด้วยเงินประมาณ100กว่าบาทเนี้ยหาห้องให้ถ้าหาห้องได้ก็อยากจะไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐอยู่แถวนั้น แต่พอไปถึงที่นั่นเนี่ยมาคุยกับเขา เขาบอกว่าจะต้องจ่ายเงินเนี่ย รวมแล้วประมาณ 2,000 กว่าบาท เงินที่ผมมีเนี่ยนะครับไม่ถึง1/20ของค่าเช่าบ้าน แล้วผมก็เริ่มอธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอห้องให้ผมอยู่ แล้วผมไปที่คิมชอนเพื่อที่จะหาห้อง ในระหว่างที่ผมหาบ้านหาห้องแล้วก็กำลังกลับ ตอนนั้นเนี่ยผมขึ้นรถบัสแล้วมีคนต่างชาติคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถ ตอนนั้นผมอายุประมาณ 20 ต้นๆ20 ปลายๆตอนนั้นผมคิดว่ามิชชันนารีคนต่างชาติคนนี้เนี่ยน่าจะอายุประมาณ 40 กว่า ความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษของผมกับความสามารถในการพูดภาษาเกาหลีของเขาก็พอๆกัน เราก็เลยคุยกันผสมกันว่ามาจากไหน ก็บอกมาจากอังกฤษ ผมก็ถามว่า คุณทำอะไร เขาก็บอกมิชชันนารี โอ้เหรอครับ และตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่เหรอครับ เขาบอกว่าอ๋อตอนนี้กำลัง เดินทางอยู่ครับ ก็ถามว่าแล้วเดินทางอะไรครับ เดินทางเผยแพร่เหรอครับ เขาก็บอกว่าเปล่าก็เดินทางเที่ยวเฉยๆ ผมก็โมโหมากเลย ผมคิดในใจว่าเฮ้ยคนนี้เสื่อมทรามมากเลยนะ เฮ้ยมิชชันนารีไม่เผยแพร่ข่าวประเสริฐไปเที่ยวเหรอ ตอนนั้นผมก็รู้สึกโมโหมากเลย ทั้งที่จริงๆคนนั้นเขาอายุมากกว่าผม 20 กว่าปี ตอนนั้นผมก็พูดทันทีว่าคุณนะกลับไปประเทศของคุณเท่าเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณเนี่ย สติเน่ามากๆเลย คุณมาเป็นมิชชันนารีควรที่จะมาเผยแพร่ข่าวประเสริฐ นี่คุณไม่เผยแพร่ข่าวประเสริฐแล้วไปเที่ยวเหรอ แต่คนอังกฤษคนนี้นะครับ เขาเป็นคนอังกฤษเราเป็นสุภาพบุรุษจริงๆ เขาก็ไม่พูดอะไร เขาก็นั่งฟังเงียบๆ แล้วพอไปถึงที่คอชังเราก็ต้องไปเปลี่ยนรถ ตอนนั้นผมกำลังไปซื้อตั๋ว เขาก็เดินเข้ามา แล้วก็บอกว่า มิสเตอร์พาร์ค คืนนี้ ผมขอไปนอนที่บ้านของคุณได้ไหม ผมก็บอกมาก็ได้ครับ ซึ่งตอนนั้นบ้านของผมเนี่ยนะครับ อยู่บนภูเขา อยู่แถวภูเขา แล้ว เขาก็มา ตอนนั้นเนี่ยผมกินน้ำ ที่มาจากธรรมชาตินะครับ คือตอนนั้นไม่ได้มีบ่อน้ำ ไม่ได้มีอะไรบ่อน้ำ สำหรับผมเนี่ยนะครับ กินน้ำพวกนี้ไม่เป็นไร แต่เขาเนี่ยนะครับ ดื่มน้ำทีนึง แล้วเขาก็ท้องเสียไป จริงๆถ้าตอนนั้นผมก็ขอโทษมากถ้ารู้อย่างนั้นผมคงจะต้มน้ำให้เขาดื่ม แต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะเข้าห้องน้ำทั้งวัน หลังจากผ่านไปได้ประมาณ ช่วงหลายวันแล้ว เขาบอกว่าเขาจะกลับ ผมก็บอกว่าอ๋อครับ ครับก็ขอโทษด้วยคราวหน้าเดี๋ยวผมจะต้มน้ำให้ดื่มเขาบอกไม่เป็นไร มีสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับคุณ ผมก็ถามว่าอะไรเหรอ มิสเตอร์พาร์คผมขอมาอยู่กับคุณสัก1 ปีได้ไหม เอ้ามิชชันนารีเผยแพร่ข่าวประเสริฐไปสิทำไมต้องมาอยู่กับผมล่ะเนี่ย เขาก็บอกว่าผมเคยไปเจอคนมามากมาย แต่ผมยังไม่เคยเห็นใครที่ใช้ชีวิตแบบคุณเลย ไม่ว่าจะไปเจอกับอาจารย์พระศิษยาภิบาลมิชชันนารีคนไหนก็ไม่เคยเห็นใครใช้ชีวิตเหมือนคุณ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจ ผมเหรอผมใช้ชีวิตอะไรเหรอแตกต่างยังไง เขาก็บอกว่าผมอยากจะเรียนรู้ชีวิตของคุณ แล้วก็ขอร้องว่าให้เขาเนี่ยมาอยู่กับผมประมาณ1 ปีด้วยกันกับผม ผมคิดในใจคนต่างชาติมาเรียนอะไรแบบนี้เหรอ ตอนนั้นผมก็พูดอะไรไม่ได้ แล้วเขาก็บอกว่าขอร้องละแค่1 ปีอยากอยู่กับคุณอยากเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตของคุณ ตอนนั้นผมก็งงมาก ผมก็แค่ใช้ชีวิตของผมไปเฉยๆแต่เขาดูเหมือนเขาช็อกมากๆผมคิดในใจเรียนรู้อะไรเหรอ แต่ตอนนั้นเขาพูดแบบจริงจังมาก ขอร้องล่ะ ผมก็บอกว่าไม่ได้ เพราะอะไรผมก็ถามกับเขาว่า คุณมีค่า เงินสนับสนุนจากเป็นมิชชันนารีไหมเขาบอกมีมาจากอังกฤษ ผมก็บอกว่า ผมไม่มีใครช่วย ผมใช้ชีวิตโดยที่พึ่งพาพระเจ้าอย่างเดียว ผมเนี่ยอดอาหารอยู่บ่อยๆเพราะไม่มีความเชื่อ แต่คุณเนี่ย ก็มีขนมปังเยอะแยะ และถ้าหากว่าฉันไม่มีขนมปัง และ ฉันก็ต้องมองที่ขนมปังคุณแล้วขอขนมปังคุณ แล้วหวังจากคุณผมไม่อยากจะใช้ชีวิตแบบนั้น ถ้าคุณทำแบบนี้สัญญาจะทำแบบนี้ผมจะอนุญาต คือถ้าหากว่าคุณมีขนมปัง ก็อย่าให้ผม ถ้าคุณมีเงินอะไรคุณไม่ต้องมาให้ผมไม่ต้องช่วยผมใช้ชีวิตแบบนี้แล้วกันเขาบอกได้ดี เขาก็ดีใจแล้วก็ไป หลังจากผ่านไปได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็มาหาผม มิสเตอร์พาร์ค เราน่าจะอยู่บ้านเดียวกันใช่ไหมฉันน่ะอธิษฐานนะ และทางด้านศูนย์ใหญ่ของเราอ่ะเขาได้ส่งเงินมาเพื่อหาบ้าน แล้วเงินนั้นเนี่ยนะครับมันประมาณ 15,000 บาท ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับเงินก้อนนี้สามารถซื้อบ้านที่ เช่าบ้านที่ดีที่สุดในคิมชอนได้ ผมคิดในใจโอ้ยทำไมพระเจ้าเนี่ยฟังคำอธิษฐานของมิชชันนารีคนนี้ดีจังเลยแต่ไม่ค่อยฟังคำอธิษฐานผมเท่าไหร่เหมือนไม่ตอบรับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มาอาศัยอยู่ด้วย ผมก็มีจิตใจว่าอ๋อพระเจ้ากำลังจะให้บ้านผม ตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับเมื่อมีผมต้องการอะไรผมไม่เคยไปขอหรือว่าแสดงให้ใครเห็นว่าผมต้องการหรือผมกำลังจะอยากได้สิ่งนี้ผมไม่เคยขอแม้แต่ดอลเดียวจากคน ทุกครั้งเมื่อตอนที่ผมอาจจะบกพร่องบ้างอาจจะไม่ได้มีอะไรบ้างแต่พระเจ้า ก็ได้เติมเต็มผม พระเจ้าอนุญาตให้ผมใช้ชีวิตโดยที่พึ่งพาพระองค์ แน่นอนมีทั้งช่วงเวลาที่ผมยากลำบากมันมีทั้งช่วงเวลาแบบนั้น แต่พระเจ้าก็ได้คอยช่วยผมและคอยปกป้องผม พระเจ้าเนี่ยได้บอกว่าเราได้พบ ดาวิดบุตรของเจสซี เป็นคนที่เราชอบใจ พระเจ้าได้เลือก ดาวิดครับเพราะว่า เป็นคนที่ได้ติดตามจิตใจของพระเจ้าชอบพระทัยพระเจ้า ผมเนี่ยนะครับจริงๆเป็นคนที่ชั่วร้ายสกปรกน่าเกลียดมากๆผมจึง หลายครั้งเนี่ยผมก็คิดว่าเอ๊ะถ้าไปตามที่ พระคำของพระเจ้าบอกเนี่ยเอ้ยมันดูเหมือนจะไม่ค่อยได้วิธีของผมน่าจะดีกว่าผมคิดอย่างนั้นแต่ผมได้เริ่มรู้ว่าความคิดของผมทั้งหมดเนี่ยมันล้มเหลวมันผิด แล้วผมก็เริ่มปฏิเสธพระคำแล้วก็อ่านพระคำ ผมได้เริ่มเห็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์เป็นความจริงที่น่าอัศจรรย์ เห็นอะไร ได้เห็นความจริงว่า โดยเลือดโดยพระโลหิตของ พระบุตรก็คือพระเยซูคริสต์ทำให้ความบาปของผมเนี่ยได้ขาวสะอาดยิ่งกว่าหิมะ ทุกคนครับผมเคยไปโบสถ์ตั้งแต่เล็กๆก่อนหน้านั้น แต่ทุกครั้งผมได้แต่บอกว่าผมเป็นคนบาปทำไม เพราะว่าผมทำบาปผมก็แน่นอนว่าผมเป็นคนบาป แต่เมื่อตอนที่ผมอ่านพระคัมภีร์ ผมได้รู้ว่าอ๋อความคิดผมกับพระคำเนี่ยแตกต่างกัน ความคิดผมเนี่ยคิดว่าผมทำบาปผมเป็นคนบาปถูกต้องแล้ว แต่ถ้าเป็นพระคัมภีร์พระคัมภีร์ไม่บอกอย่างนั้น ในพระคำเยเรมีนะครับ บทที่31ข้อที่34เนี่ยนะครับ มีเขียนไว้บอกอย่างนี้นะครับ และ บอกว่า เราจะให้อภัยบาปชั่วของเขาและจะไม่จดจำบาปของเขาทั้งหลายอีกต่อไป ในนี้ส่วนสุดท้ายจะบอกอย่างชัดเจนว่าเราจะให้อภัยบาปชั่วของเขาและจะไม่จดจำบาปของเขาทั้งหลายอีกต่อไป อ๋อพระเจ้าเนี่ยได้ลบความบาปชั่วของเรา แล้วก็บอกว่าไม่จดจำบาปของเราอีกต่อไป ฉันได้กระทำความผิดบาปเยอะแยะ แต่พระเจ้าเนี่ยได้ลบล้างความบาปของฉันและบอกว่าไม่จดจำบาปของฉัน บอกว่านี่คือสิ่งที่พระองค์ตรัสบอก ใช่ครับผมได้ทำบาปผมเนี่ยทำบาป แต่พระคัมภีร์บอกว่า เราจะให้อภัยบาปชั่วของเขาและจะไม่จดจำบาปของเขาอีกทั้งหลายต่อไป บอกว่าพระเจ้าได้ตรัสดังนี้ พระคัมภีร์พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าได้ลบล้างบาปของผม แล้ว บอกว่าไม่จดจำบาปของผม ที่ผ่านมาผมเคยคิดว่าผมเนี่ยเป็นคนบาปมาตลอด แต่พอเริ่มอ่านพระคัมภีร์อ่านแล้วอ่านอีกอ่านแล้วอ่านอีกอ่าน10รอบจบอ่าน20รอบจบอ่าน30รอบจบ แต่ละครั้งที่อ่านเนี่ยพระคำเนี่ยมันแตกต่างมากๆจากเดิม ถ้าคิดแบบง่ายๆเลย ก็ดูเหมือนธรรมดามากครับเราทำบาปเราเป็นคนบาป แต่พระคัมภีร์เนี่ยนะครับพระเจ้าเนี่ยบอกว่า ความบาปผมเนี่ยได้ถูกลบล้างแล้ว ได้บอกว่าชอบธรรม ได้บอกว่าขาวสะอาดดังหิมะแล้ว แล้วก็บอกว่าไม่จดจำบาป ทั้งที่ผมเป็นคนบาปแน่ๆเลย แต่บอกว่าเราจะให้อภัยบาปชั่วของเขาและจะไม่จดจำบาปของเขาทั้งหลายต่อไป มันอัศจรรย์มากครับ พระเจ้า ครับพระเจ้าผมเชื่อพระเจ้าครับ ผมจะเชื่อพระคำของพระเจ้าครับ แล้วผมก็จะเชื่อพระคำที่บอกว่าได้ลบล้างบาปของผมแล้ว หลายส่วนในพระคัมภีร์จะบอกกับเราว่าเราชอบธรรมแล้ว ซึ่งคำว่าชอบธรรมหมายความว่าไม่มีบาป แต่พอผมอ่านพระคัมภีร์ พระคัมภีร์เขียนไว้อย่างชัดเจนว่าพระเยซูได้ถูกตรึงบนไม้กางเขนและได้ลบล้างความบาปแล้ว ถ้าอย่างนั้นบาปของผมก็ได้ถูกลบล้างทั้งหมดแล้ว บอกว่าบาปทั้งสิ้นของผม ผมจึงไม่ใช่คนบาปครับ ไม่ใช่เพราะว่าผมไม่ทำบาปนะครับ ผมทำนะครับ แต่เมื่อตอนที่พระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขน พระเยซูได้ถูกลงโทษแทนความบาปของผมทั้งหมดทุกอย่างไม่เหลือแม้แต่นิดเดียวอย่างไม่เหลือแม้แต่อย่างเดียวล้างให้สะอาดและผมก็สะอาด และผมเชื่อในพระเยซู เพราะว่าพระคัมภีร์บอกอย่างนั้น คนมากมายเนี่ยนะครับไปโบสถ์ก็บอกว่าเป็นคนบาปใช่ไหมครับ ใช่ครับเป็นคนบาปถูกต้อง แต่ตอนที่พระเยซูได้สิ้นพระชนม์เพื่อความบาปของเรา พระเยซูไม่ได้ล้างแค่ครึ่งเดียวแต่ล้างทั้งหมด พระองค์ได้ทรงล้างนิรันดร์ด้วย เพราะฉะนั้นผมจึงไม่ใช่คนบาปอีกต่อไป ถามว่าทำไม เพราะพระเจ้าเป็นผู้บอกเองว่าผมชอบธรรม พระคัมภีร์บอกว่าไม่มีใครชอบธรรมสักคนเดียวไม่มีเลยใช่ครับถูกต้องเลยไม่มีใคร ชอบธรรม ผมเองก็ไม่ได้เป็นคนชอบธรรมมาก่อน แต่ที่ผมชอบธรรมเป็นเพราะพระโลหิตของพระเยซู และในพระคัมภีร์เยอะแยะมากมายเขียนไว้ว่าเราชอบธรรม ผมจึงไม่เชื่อความคิดของผมแต่เชื่อพระคำของพระเจ้า ถ้าพระเจ้าบอกว่าชอบธรรม ชอบธรรมก็ถูกต้องแล้ว ไม่รู้นะครับว่าในความทรงจำของพวกคุณมีความบาปหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆในความทรงจำของพระเจ้าเนี่ยไม่มี พวกคุณไม่ใช่คนบาปในสายพระเนตรของพระเจ้าเพราะพระเจ้าบอกว่าเราชอบธรรม ทิ้งความคิดมากมายที่อยู่ในเรา แล้วเชื่อพระคำของพระเจ้าครับ พระเจ้าบอกว่าอะไร บอกว่าเราจะไม่จดจำบาปและการอาธรรมของเขาทั้งหลายอีกต่อไป เมื่อมีการลบบาปแล้วจึงไม่มีการถวายเครื่องบูชาลบบาปอีกต่อไป พระเยซูเนี่ยนะครับไม่มาถูกตรึงบนไม้กางเขนตายสองครั้ง เพราะว่าครั้งเดียวจบทีเดียวหมด ไม่จำเป็นที่จะต้องถูกตรึงอีกเป็นครั้งที่สอง ถ้าพระเยซูไม่สามารถที่จะลบล้างบาปเราได้ทั้งหมด ถ้าอย่างนั้น พระเยซูอาจจะต้องมาถูกตรึงครั้งที่สอง 3 4 5เป็น10ครั้งก็อย่าตามแต่ไม่ต้องแล้ว เพราะพระเยซูได้เอาเลือดมา เทไปโปรยที่แท่นบูชาบนฟ้าสวรรค์เพราะฟ้าสวรรค์นั้นเป็นที่โลกแห่งนิรันดร์ จึงได้ สำเร็จการไถ่บาปชั่วนิรันดร์โดยการถวายตัวพระองค์เองเพียงครั้งเดียวพระคัมภีร์บอกอย่างนี้ แน่นอนในใจของพวกคุณพวกคุณยังจำบาปได้พวกคุณยังนึกออกสิ่งที่เป็นสิ่งที่น่าอับอายหรือสิ่งที่สกปรกแต่ว่า ไม้กางเขน ได้ลบล้างความบาปอย่างสะอาด